โอเค สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม วันนี้นะครับพี่เอฟก็จะลงมาตัดหญ้าให้วัวเนาะ ซึ่งช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผม เริ่มจะเข้าหน้าฝนนะครับ แต่ฝนเนี่ยตกมาตั้งแต่เมษาเนาะทำให้หญ้าเนเปียเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับผมก็จะมีหญ้าเนเปียนะครับ แปลงบนนะครับพี่เอฟได้ตัดไปเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ต้นแก่ๆเนาะขี้เกียจลุยไปตัด ก็เดี๋ยวจะเอาวัวไปมัดกินหญ้านะครับ ตรงนั้นนะให้งัวเขากินให้เกือบเอี่ยมแล้วเราค่อยไปเอามีดฟันนะครับ เพื่อตัดแต่งให้หญ้าเขาแตกใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนเริ่มลงนะครับหญ้าเขาจะได้งอกเร็วขึ้นมานะครับ แต่อันนี้คือแปลงประจำที่เราทำคลิปกันมาตั้งแต่ต้นๆเลย แต่ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องแล้วก็จะลุยกันอยู่ช่องนี้นะครับ จะลุยกันอยู่แปลงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมช่วงนี้จะรกหน่อยเนาะเพราะว่าก็ได้มีเวลาเข้ามานะครับแล้วเนี่ยกิ่งมะขามเริ่มลงมาแล้ว เรายังไม่ได้มาตัดแต่งนะฮะคืองานในฟาร์มนะครับมันก็จะวนซ้ำๆกันอย่างเงี้ยในทุกๆปีนะครับผมนอกจากถ้าเราไม่อยากตัดกิ่งต้นไม้ก็คือเอาแมคโครมาถอนต้นไม้มันทิ้งออกไปนะฮะเดี๋ยวเราก็จะลงมาตัดหญ้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เอฟจะพาดูก่อนนะว่าหญ้าเนเปียแปลงตรงนี้เรางามแค่ไหนนะครับผมแล้วก็หญ้าหวานนะครับที่ FC นะครับส่งมาให้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมต้องขอบคุณมากนะครับ ตอนแรกนะครับพี่เอฟคิดว่ามันน่าจะไม่ผ่านแล้งที่แล้วแน่เลยนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งเขายุบตายหมดนะครับ ยุบไม่ตายพูดผิดเขายุบหายหมดเลยนะครับ ผมแล้วเราก็ไป search ดูนะครับก็ตามข้อมูลของหญ้าหวานนะครับเขาบอกว่าหญ้าหวานเนี่ยปลูกง่ายนะครับ ผมโตเร็วนะฮะประโยชน์เยอะแต่ข้อเสียคือเขาไม่ทนแล้งโคตรใจเสียเลยคือแบบว่าเราอุตส่าห์ขอแล้ว FC เขาอุตส่าห์ส่งมาให้นะครับ พอ FC เขาส่งมาให้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปลูกพอมันเริ่มติดนะครับ ตัดไปได้ทีเดียวแล้วมันเจอแล้งแล้วก็แล้งชนิดที่ว่าน้ำในบ่อบาดาลเรายังหมดยังแห้งนะครับ ไม่สามารถที่จะปั๊มขึ้นมารถเขาได้นะฮะก็เลยทำใจแล้วตายแน่นอนนะครับ ผมหญ้าหวานเราแม่งเสียไปหมดแน่นอนนะครับ พอฝนเริ่มลงแค่นั้นเองครับเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ว่าฟื้นคืนชีพมางามขนาดไหนนะฮะปีนี้โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูแปลงหญ้าเนเปียกันก่อนดีกว่าครับแปลงหญ้าเนเปียเรานะฮะขึ้นจะบอกว่าสวยก็สวยนะครับ ผมแต่มันมีหญ้าอื่นมาปนอยู่เต็มเลยนะครับ ต้นสาบเสือแล้วก็เป็นหญ้าไผ่นะครับ มันจะเหมือนต้นไผ่เนาะอย่างเงี้ยวัวเขาก็กินเนาะเดี๋ยวเราก็จะตัดฮะให้จะรีบตัดให้เอี่ยมเพื่อที่จะให้วัวมาเดินลุยถ้างัวเดินลุยได้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ เราไม่ค่อยได้มานานแล้วเนาะบรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่แปลงหญ้านะเราไม่ได้มาลุยกันตรงนี้นานมากนะครับ ผมตั้งแต่เริ่มไปลุยทำเรื่องสัตว์ปีกเป็นระยะเวลานานๆนะนานมากนะครับ ผมแล้วก็ไม่ได้ลงมาลุยงานแบบนี้ คือลงมาลุยงานแบบนี้นี่แหละครับแต่พีเอฟไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ช่วงนี้เราก็จะลงมาทำตรงนี้ผมบ้างนะเพราะว่ามันไม่ได้บรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะครับผมเผื่อมีเพื่อนๆที่เขาติดตามแล้วเขาอยากดูในการทำงานและในการตัดต่อการทำงานสไตล์แบบนี้นะครับสไตล์แรกๆที่พี่เอฟได้เริ่มทำนะแล้วก็ หยุดทำไปเนื่องด้วยอายุเยอะนะครับคือมันต้องย้ายมุมนู้นมุมนี้มันทำให้เราค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับผมแต่มันมีความสนุกแล้วมันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวคลิปวิดีโอนะแต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับพาลัดเลาะมานี่ครับแปลงหญ้าหวานนะครับผม แต่นี่มันเจอต้นพริก สูงมากนี่ สูงประมาณ อกเลย <laughs> คือขึ้นเองนะครับผมอยู่ใต้ต้นไผ่ต้นไผ่ต้นนี้ตายเนาะก็จะเป็นพริกขี้นก <laughs> ไม่ใช่พริกขี้หนูนะครับ เป็นพริก ขี้หนูสวนนะแบบนี้หอมมากนะครับผมแม่ค้าที่ตลาดเขาแบบติดละงอมเลยนะฮะมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับเขาสั่งตลอดเลยนะครับแต่พีเอฟไม่ได้เก็บไปขายเนาะเพราะว่า มันตำน้ำพริกอร่อยครับกลิ่นเขาหอมแล้วก็เราไม่ค่อยมีเวลาด้วยอ่ะมาดูแปลงหญ้ากันนิดนึง ครับแปลงหญ้าหวานนะครับนี่ที่ FC ส่งมาให้นะครับผมโอ้โห คืองามแท้ นะครับผมเนี่ยสวยไหมงามเลยนะฮะเนี่ยคืออีกนิดนึงก็คงจะตัดได้แล้วล่ะนะครับตัดให้วัวกินได้นะครับบางเจ้าเขาก็บอกว่าไม่ต้องบดนะครับผมแต่งัวพีเอฟนี่ เรื่องเยอะครับ ก็เลยต้องบดปนกับหญ้าเนเปียไปได้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวจะเริ่มตัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแก่แล้วเราก็คือไม่อยากให้เขาแก่เนาะถ้าตัดแล้วก็ให้เขาแตกใหม่ ก็เดี๋ยวเราจะตัดหญ้าหวานปนนะครับบดปนไปกับหญ้าเนเปียเลยนะครับผมให้วัวมันกินนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาแก่แล้วเนี่ยมันก็ต้นก็ค่อนข้างเกิดที่จะแข็งเหมือนกันวัวก็ค่อนข้างเลือกวัวพีเอฟเนี่ยเลือกเยอะนะฮะช่วงนี้นะครับก็ดูแลวัวกันหน่อยเนาะเพราะว่าก็มีโรคอุบัติใหม่โผล่ขึ้นมาใช่ไหมอ่ะเราก็ต้องคอยระวังกันนิดนึงนะครับผม แล้วก็ใครจำได้มากนะครับเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับถ้าใครเลี้ยงวัวเนี่ย เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยจะมีแบบว่าการที่คนเริ่มแห่มาเลี้ยงวัวกันเยอะเหมือนช่วงนี้แล้วมันจะมีโรคระบาดมาคือโรควัวบ้ามาจากเมืองนอกใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ย พอมาใน 3-4 ปีนี้เนี่ยคนเริ่มแห่เลี้ยงวัวนะครับผมพีเอฟก็คุยกับพี่เจี๊ยบไปว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีโรคอะไรโผล่มาแน่นอนนะครับแต่เรายังไม่ทันคิดจะทำคลิปเนาะเพราะว่ามันเราก็คิดไว้ว่าให้มันก็แค่คิดมันน่าจะวนกลับมานี่แหละแต่ไม่คิดว่ามันจะมาจริงๆไง เราก็คอยระวังตัวเราไว้นะครับผมแล้วก็เริ่มจัดแจงที่จะเอาแม่วัวส่วนหนึ่งออกนะครับพ่อค้ามาดูเริ่มคุยราคากันเสร็จปุ๊บโรคอุบัติใหม่มันโผล่มาครับพี่เอฟก็เลยต้องหยุด พี่เอฟก็ต้องหยุดเพราะว่าพอเรามีโรคอุบัติใหม่โผล่ขึ้นมาหรือว่ามันกำลังมีโรคอะไรเข้ามาเนี่ยราคางัวมันจะ กระยึดลงมานิดนึงนะครับผมเราก็เลย เฮ้ยยังดีกว่าแล้วก็มาดูแลนะครับมา save วัวเราอย่าให้ป่วยนะครับช่วงนี้ก็เหนื่อยๆกันนิดนึงนะครับผม พีเอฟก็ใช้วิธีการเปิดไฟไล่แมลงนะครับแล้วก็ก่อไฟ นะครับเอาควันเนี่ยไล่แมลงนะครับในตอนกลางวันและกลางคืนเปิดไฟนะเพราะช่วงนี้ไม่ได้กางมุ้งเนาะ เพราะว่าวัวมันทำมุ้งขาดนะครับผม <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า น้ำส้มควันไม้เนี่ยมันไล่แมลงได้แหมเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับผมที่เราต้องการกินใบหรือกินผลมันเนี่ยกลัวแมลงมันจะกินไม่ต้องห่วงเรามีน้ำส้มควันไม้นี่นะครับเพราะว่ามันเป็น สารสกัดจากธรรมชาติใช่ไหมไม่มีผลกระทบใดๆต่อสัตว์และเรา แต่มันสามารถไล่แมลงได้นะครับผม <laughs> พี่เอฟได้ทำการล่อน้ำส้มควันไม้ใส่เข้าไปในถังพ่นยาครับ ผสมน้ำเล็กน้อยในอัตราที่เข้มข้นมาก พ่นตัวงัวถึงก็อาบกันแบบว่าชโลมมันเลยอะ โอ้โหผลที่ออกมาไอ้เหี้ยแมงเกาะเต็มเลย <laughs> แมงมงแมงวันแมงวีแมงเหี้ยอะไรเกาะเหมือนเดิมมันไม่เคยกลัวกลิ่นน้ำส้มควันไม้กูเลย <laughs> นะฮะก็เลยเขาก็มียานะครับผมที่ใช้ในสัตว์นะ ที่เหมือนกับเอามาหยอดที่หลังแล้วจะไล่แมลงนะครับเหมือนยาฆ่าเห็บหมัดหมาแต่คราวนี้มันเป็นยาของงัวนะครับผมกระปุกไม่เท่าไหร่เอง <laughs> 1,000 กว่าบาท พี่เอฟก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับผมใช้น้ำส้มควันไม้ไปก่อนประทังไปนิดนึงนะครับแล้วก็ก่อไฟเอาแล้วก็ไปซื้อยาตัวที่บอกในคลิปนั่นแหละเอามาทำให้ ป้องกัน ไว้บ้างนะครับผมแล้วเราก็ดูแลนะครับแต่ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าสุโขทัยเขามีหรือยังนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ โทรสอบถามข้อมูลจาก เพื่อนนะครับผมที่เขาเป็น พวกที่ดูแลในด้านนี้นะฮะ ก็เลยยังคิดว่าสุโขทัยยังไม่ค่อยน่ามีนะครับส่วนนี้ส่วนมากที่จะมีทางอีสานนะครับพี่น้องชาวอีสานนะฮะก็สู้ๆนะครับพนมไพรใช่ไหม เจอเลยนครพนมนครใช่ไหม นครพนมพนมไพร101ประมาณเนี้ย